อันนี้ ไอ ดี รองนะครับ หลายๆคนถามว่าทำไมเฉินไม่ไปเล่น ไอ ดี หลัก แล้ว ไอ ดี หลักก็คือระบบสุ่มสุ่มทีมมันจะให้ผมแบบทีมแบบตึงๆทั้งนั้นน่ะฝั่งผมอะตึงๆทั้งนั้นผมเลยแบบต้องหนีมาเล่น ไอ ดี รองนะครับ ตอนนี้ฟอเรนเราก็เก็บไฮไลท์มาอยู่ top สี่ ของตารางเซิร์ฟเวอร์ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ทุกคนถ้าอยากเห็นเฉินดันไปที่ หนึ่ง ของตัว Florentino ก็คอมเมนต์มานะครับ ค่อนข้างยากยากเลยเพราะว่า top หนึ่ง ของตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ของ Florentino อ่ะ ซี โอ วี top หนึ่ง นะครับ คนนี้เวอร์จัดทุกคนเฉินจะทำได้ไหม มาให้กำลังใจเฉินกันนะครับผม ไปดูไฮไลท์กัน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
Down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe.
กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Until I found that I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
You have defeated an enemy.
I'm invincible. Nobody gonna bring me down. That I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
An ally has been defeated. You have de- An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
มาดวลกับข้า
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
หนึ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have def- an ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. Shut down.
พุ่มไม้ด้วย กลางของเราถูกโจมตี
สอง
Ultimate. An enemy.
มาดวลกับข้า
หมดเวลา
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Double kill.
แผ่นดินสะเทือน
Shut.
ขอให้โชค
You have defeated an enemy.
หนึ่ง
Double kill.
Bloody battlefield where some go down, others heal. In the end, it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do
แพนด้าตายแพนด้าอาจจะมานะ
goodbye.
แพนด้ามาน่าจะหมด
Refuse to question why. I'm sad to say I'm sorry, so lie.
รอเลออนมานะอันติสิบวิ
Pretend that you're okay.
รอเลออนมา
Swear that you will stay.
แต่ไม่ได้
Keep trying for one day. I'm sick of all these lies.
สวยไม่ได้ได้ต่อได้ต่อได้องยัดองยัดองยัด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 
There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs,
ไม่ตาย ไม่ได้ดูหน่อยดูหน่อย
criticize. So I leave it all behind.
ดูหน่อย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 
lie.
ได้ไม่ได้ โอเคก็จะประมาณนี้ตอนนั้นแต่ตะกี้ผมรอดได้ยังไงวะ ไม่ว่าอะไรเลี้ยวสรุปเฉิน
Life kept spitting at my
เห็นทอนไหมเห็นทอนไหมเห็นทอนไหม
forced me down a dead end street when all I had went up in flames, burning all the dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within.
ดูหน่อยดูหน่อย
I know I'm the one to blame.
ไม่ดูสวยจัด
All I can do is take the shame. Oh, do is say goodbye. Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that You will stay.
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Keep trying for one day.
ดูหน่อยดูหน่อย
Whoa, I'm sick of all these lies. Don't care if I can't
หมดหมดหมด หมดหมด flicker แล้ว flicker แล้วไม่มี flicker ไม่มี flicker
There's nothing left for me to hide.
ไล่ได้นะ
Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to
ร่างเงาเพื่อนสวยตาย ไอ้เราอยู่กลางมันจะดึงแต่ป่าเราไปไปกลางแล้วนะครับเราไม่ต้องไปแล้วช็อตเนี้ย อย่างนี้ตายโอ้โห หวานเจี๊ยบเอ้ยอย่างนี้ต่อได้นะถ้ามันจะลำอ่ะ เฮ้ยเกือบตายแต่เราก็จะตายว่ะเกือบรองเท้าโอเคเกือบตายละ อย่างนี้ตายนะ ประมาณนี้ทุกคนเกิดแล้วฝั่งเราอะอย่างนี้ตาย ใครอยากเล่นด้วยเกมหน้าได้นะครับผม
Oh no.
You have defeated an enemy. Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated. An enemy
เฮ้ยโดนไป carry เขาน่าจะมี flicker นะช็อตนี้
Shut down.
โดนขัด
An ally has been
เฮ้ยเกือบ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
flicker เพื่อน
You have defeated an enemy.
รับหน่อยเพื่อน หมดหมดหมด เฮ้ยชนะว่ะ แกงบ้าดิวะ flicker นะครับรวบมา รวบสองสยองกึ๋มต่อได้จ้า ulti เฉินยังมี กัน damage อยู่ไม่ใช่กันซีซีอยู่ป้อมล่างต่อเฮ้ยเดี๋ยวนี้แกล้งบ้าได้นะ ulti ไปแล้วเอ๊ะมารับผมหน่อยมารับผมหน่อยผมได้หมดมารับผมหน่อยผมลำต่อได้รับผมหน่อย รับผมหน่อยผมบอกแล้วแกล้งบ้าแกล้งงงแกล้งบ้าเล่นได้นะฝ่ายเนี้ย ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ใช้ skill หนึ่ง skill สอง อืมโดนไป เชิญให้หนาก่อนกัน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
เจอท่าเทพเข้าไป มันก็ยังไงวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนมัดข้างหลังล่างได้นะ เล่นไม่ตาย ตัวนี้ก็ สู้ได้นะทุกคน อย่างนี้ตายนะ มันคิดยังไงวะ ตอนนี้น่าจะคนเยอะว่ะ ไม่มี flicker แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ หลบหัวใส่หัวไม่มีประโยชน์อ่ะ เจอคนลำ Florentino อ่ะ เด้งหนึ่งสอง อย่างนี้ตายนะ อะไรเพื่อน อย่างนี้ตาย แต่ ไม่ได้ ต่อได้ต่อได้ ดูหน่อยดูหน่อย เจอแกล้งบ้าเข้าไป
Ui, Florentino. Một tình huống mà có lẽ Florentino sẽ làm quá nhiều điều, những tình huống bông bung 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 quá ghê gớm. Và đây là Florentino. Và có lẽ người chơi này có lẽ sẽ có người yêu thôi. Đánh quá ghê, những tình huống bông hoa bông bùng phải nói là đúng top một bú bẩn. Và cái đà đó là năm không bốn với Florentino đang múa quá nhút nhanh.
โอ้มันกด skill สองโอ้โห
Phải nói là Flo võ công quá cao cường.
กัน damage
Florentino ui, một cái tình huống múa phải nói là cực gắt.
เป็นไง สองดวงสั่งดาวมีให้เห็นนะครับทุกคน